กินด้วยกันนะครับ เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ พาพี่น้อง ได้ที่เด็ดมาครับผมปลาซัคเกอร์ครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาแล่ปลาซัคเกอร์ครับ เบิ่งวิธีการแล่กันครับผมเดี๋ยวมีเมนูเด็ดครับผม จัดไปครับ นี่นะครับการแล่ ตัดออกก่อนครับนี่ แข็งครับ เกล็ดแข็งมากเลย ยังไงครับ มีดต้อง เข่าครับผม ลูกแข็ง เนื้อ ว่ามันเนื้อ ปลาทูน่าพี่น้องเลย เนื้อน่ะ มันมีเมนูเด็ดนะครับมึง ตัดเท้าครับ ตัดหางออก หน่อยกันเอาครับผม เรียบร้อยครับผม วิธีการแล่เขาแล่ตรงนี้ออกครับ ตรงนี้ง่ายแน่ ว่าเกล็ดมันแข็ง เกล็ดกับเนื้อมันก็จะออกง่ายครับ เราออกครับ นี่ครับผม มานี่ครับ แต่หมูนี้พวกนี้เอาทิมครับ เว้ย เลือดที่ลายครับผมปลาชัคเกอร์ ปลาแข่บ้านเขา นี่ครับวิธีการเข้าแล่เอาแต่เนื้อครับผม จะมีกระดูกอยู่กลาง เห็นเนื้อครับ ครับ เนื้อสองฝั่งครับผม โอ้เบิ้งน้อง เบิ้งพี่น้อง เนื้อครับ แข็งจึงครึ่ง นะครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เขาแล่ออกมาแล้วครับเนื้อปลาชัคเกอร์ครับผม วันนี้เขาจะไปสูตรพ่อน้องออมนี่เสียไปคั่นน้ำส้มสายชูครับผม ไปพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาจังไปคั่นน้ำส้มสายชูกันครับครับผม นี่ครับ เขาเอาน้ำส้มสายชูใส่ไปเลยครับผม ราดไปเลยครับผมดับคาวครับสูตรพ่อน้องออมครับ พอครับผม มือสะอาดสะอ้านครับ ยำครับ ดับคาวครับผม สูตรพ่อน้องออม ยำไปเรื่อยครับ เนื้อปลาก็ยังคือเก่า ขาวจั๊วะคือเก่าครับ ครับเทใส่ตะกร้าครับผม ล้างออกกันครับ ล้างน้ำขาวออกครับผม แบบ โอ้ยเนื้อนุ่มดีพี่น้องเลยบุญ เป็นเนื้อล้วนๆเลย มาเบิ่งเมนูกันครับ ว่าจะเป็นเมนูอย่างครับผม พอเขาล้างน้ำส้มสายชูออก เกลือใส่ครับผม คั่นเกลืออีกเทีนึงครับ เกลือเทใส่ไปเลยครับผม ครับ
ใส่เกลือทำไมมันจะไม่เค็มเหรอ
โอ้ไม่เค็มไม่เค็มเกลือมันไม่เค็มเกลือ
ไม่มันจะไม่เค็มเข้าเนื้อเหรอ
ไม่เค็มครับคือล้างคาวออกครับพอใส่เกลือเข้าไปปุ๊บ เนื้อจะแน่นปักเลยเห็นไหม
อ๋อที่ว่าใส่แล้วมันจะเค็มมาแล้วผัดมาแล้วมันจะเค็มเข้าเนื้ออะไร
ไม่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  ไม่ไม่ไม่ เห็นไหมพอใส่เกลือเข้าไปปุ๊บเนื้อ
เออเหมือน
ขาวจั๊วะเลยครับ
มันจะสุกเลย
ครับผม ดับคาวครับ นี่ดับคาวครับพี่น้อง ดับคาวไป ประมาณนึงครับผม ล้างออกครับ
เออเหมือนเนื้อมันสุกเลยอะ
ล้างออกครับผม ขาวจั๊วครับ สูตรพ่อน้องออมครับ ไม่มีกลิ่นเลยครับผม
เออปลาซัคเกอร์มันคาวมาก
ครับ ถ้าไม่ล้างออกแบบนี้นะ ขาวครับผม เนื้อขาวจั๊วครับ ไปติดตาม ตอนเขาเฮ็ดเมนูกันด้วยครับ ปลาชัคเกอร์ครับผม ที่เขา ล้างเรียบร้อยครับผม ไปพี่น้องครับตำเครื่องกันครับบัดนี้ พริกแห้งครับ พริกแห้งครับผม กระเทียมครับ กระเทียม ใส่ไปเลยครับ ตะไคร้ครับผม พริกแดงครับ ข่าครับผม ครับผม ใบกรูดครับ ใส่ไปนิดหน่อยครับเดี๋ยวเขาจะใส่ที่หลังครับ ไม่ว่าสูตรพ่อน้องออมนี่ใส่ผงชูรสไปเลยครับเพื่อความ แหลกง่ายขึ้นครับผม เขาจังไม่ได้ใส่ตอน ที่หลังครับ เอา ปรุงกันครับ นี่ เรียบร้อยครับ ไปครับพี่น้องครับไปผัดกันครับผม โอเคมาครับผม ผัดชัคเกอร์มาครับ ทิ้งลงไปนะครับ เนื้อปลาไปครับ เอ้ยเบิ่งเนื้อพี่น้องผม แข็งเลยนะครับผม ผัดเข้ากันครับ มีดีจีครับผม สองเท้าครับ ลงไปครับผม เอาใส่ หลังคาไปแล้วผัดต่อครับ ดับคาวครับผม เป็นไงพี่น้อง เนื้อ จัดการมาครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องกันครับผม ผัดไปเรื่อยครับ ใส่น้ำหน่อยนึงครับ น้ำล้างโคกครับ ครับผม ปรุงครับผม รสดีครับ นิดหน่อย ชูรสครับ ใส่บะแซ่บครับตัวนี้ ครับผม ปลาครับ ตานิดนึงครับ โอเคครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน
มันจังหอมฉุย
นะครับ ชิมมือกันครับเอาแบบบ้านๆนะครับชิมแบบบ้านๆเลย เจ๋วครับผมโอเคครับ ครับผม กินด้วยกันนะครับ เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ พ่อกับพ่อน้องออมช่องออมสินพาแซ่บก็ครับผม วันนี้พาพี่น้องมากิน ผัดปลาชัคเกอร์ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ไอ้หวนๆครับ ผัดปลาชัคเกอร์ มาพี่น้องครับมาชิมเบิ่งกันครับผมแซ่บบ่ เมนูเปิดพิสดาร คำแรกให้ที่ทางครับ เอาเด้อพี่น้องน้องมึง ชิมเบิ่งกันครับ มันแซ่บบ่ คำแรกครับผม เนื้อเนียนๆครับเนี่ย นุ่ม นุ่ม แน่นดีครับ คือเนื้อปลาเค็งอ่ะ คือจัง ปลาดุกเอ็นนะครับ แน่นดี เนื้อล้วนๆครับ สุดยอดเลยครับ สมกับมันเฮ็ดยากอยู่พี่น้อง สมกับมันเฮ็ดยากอยู่เนี่ย
ผักชีต้อง
แซ่บ
ที่ต้น
บ่มีกลิ่นคาวเลยครับ ไอ้หวนๆเลย พริกไทยครับผม เนื้อนุ่มดีขนาดพี่น้องเอ้ย
ดีนะ
มาเด้อครับ
มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
กินข้าวพ่อน้องออมครับผม
ถ้ากินอ่ะให้เขากินกับมะม่วงกินกับมะม่วง ก็ออกเค็มอ่ะ อืม น่าดุ มีเลย มีซีกเดียวก็พอ
ทำไงครับ
เดี๋ยวจะสอนแม่ FaceTime มันเฟซ อะไร จะสอนแม่ FaceTime โทรวิดีโอ เอาก็ไม่เคยนะแต่รู้แต่ว่ามันมี
เผ็ดพี่น้องนะ ต้นน้ำนะ
มองอยู่ว่าจะซื้อ
เนื้อเนียนครับ
ซื้อเห็นมีแต่ชุดก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้องออมเลยครับ เป็นกำลังใจพ่อน้องออมครับผม อันนี้จ้องครับ มากับกดไลค์นะครับถือแกกดแชร์ครับผม
นี่คือไข่ดาว
มาพี่น้องครับแซ่บเหมือนครับ
จ้าจ้ะ อืมพอแล้วเชื่อฉัน แซ่บ
ดูแบบน้อง
ไม่ใช่ ลองแล้วเหรอ
ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผม
อืม
กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ ชมคลิป พ่อน้องออมครับผม สุดท้ายนี้พ่อน้องออมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ